สนับสนุนโดย G-View ถ้าไม่อยากให้ Computer ของคุณมีปัญหาจุกจิกกวนใจ เลือกใช้เคสและ Power Supply G-View NVIDIA Quadro มาตรฐานใหม่ของคนใช้การ์ดจอ และ Hardware House Smiley IT
สวัสดีครับ พบกับรายการ OverclockZoneTV ครับ กับผมนัทหรือ Mystery ครับ วันนี้มาเพียงคนเดียว แล้วก็มี Ultrabook จากทาง DELL ในรุ่น XPS 13 มาให้แฟนๆชาว Overclock Zone ได้ดูกัน ส่วนเจ้าตัวนี้จะมีอะไรน่าสนใจบ้าง เดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่าครับ เอาละครับหลังจากที่ได้เห็นหน้าตาของเจ้าตัวนี้แล้วครับเดี๋ยวเรามาดูกันบ้างว่าประสิทธิภาพของเจ้าเครื่องนี้จะเป็นยังไงแต่ก่อนที่จะไปดูประสิทธิภาพของมันผมว่าเรามาดูกันในเรื่องของวัสดุ ของเจ้าตัวนี้กันเลยดีกว่าครับได้ข่าวว่าวัสดุไม่ธรรมดาเลยทีเดียวด้านหน้าจะเป็นอลูมิเนียม ทั้งแผ่นเลยนะครับแล้วก็มีโลโก้ DELL ด้านหลัง จะเป็นคาร์บอนครับนี่ จะมีลายๆครับคล้ายๆ Kevlar ส่วนพอร์ตเชื่อมต่อ ของเจ้าตัวนี้เดี๋ยวเรามาดูกันเลย ด้านขวาของตัวเครื่องนะครับก็จะมี Super Speed USB ครับ แล้วก็ Mini DP ครับแล้วตรงนี้จะมีปุ่มเช็คระดับของแบตเตอรี่ครับว่ามันเหลืออยู่แค่ไหนใช้งานได้ยาวนานแค่ไหนนะครับก็จะเป็นแบตเตอรี่ขนาด 6 เซลล์ หลักๆก็ ประมาณ 8 ชั่วโมงแล้วครับ Ultrabook ด้านซ้ายครับก็จะมี ช่องสำหรับเสียบ AC หรือเสียบอะแดปเตอร์นะครับแล้วก็ USB แล้วก็ช่องเสียบ Headphone ขนาด 3.5 มิลลิเมตรหรือเสียบหูฟังนั่นเองครับ ด้านหน้าก็จะมีไฟ LED บอกสถานะของเครื่องว่าเครื่องเปิดอยู่ นะครับด้านหน้านี่ก็จะมีความบางเพียงแค่ 6 มิลลิเมตร ด้านหลังหนาสุด 19 มิลลิเมตรเท่านั้นเองครับ สำหรับหน้าจอของเจ้าเครื่องนี้นะครับก็จะมีขนาดที่ 13.3 นิ้ว Resolution ที่ 1366 x 768 นะครับวัสดุที่ใช้ก็จะเป็น Gorilla Glass ก็ถือว่าน่าสนใจเลยตรงนี้คือสามารถกันรอยขีดข่วนได้เหมือนหน้าจอมือถือทัชสกรีนทั่วไปด้านบนก็จะมีกล้องขนาด 1.3 เมกะพิกเซลรวมถึงไมโครโฟนที่อยู่ทางด้านนี้ด้วยนะครับมีมาให้ 2 จุดเลยทีเดียว สำหรับคีย์บอร์ดของเจ้าตัวนี้ก็จะเป็นคีย์บอร์ดแบบ chiclet ที่มีระยะห่างระหว่างปุ่มป้องกันการพิมพ์ผิดพลาดแล้วก็สามารถทำความสะอาดได้ง่ายด้านล่างก็จะมีไฟ LED backlit นะครับจะมี ไฟ LED ซ่อนอยู่ใต้ปุ่มก็ไม่น่าจะมีปัญหาสำหรับคนที่ชอบใช้เครื่องแล็ปท็อปในที่มืดๆหรือในที่แสงไฟสลัวๆแต่ถ้าไม่ต้องการตรงนี้ก็สามารถ ปิดได้เพราะมีปุ่มเปิดปิดนะครับในส่วนของ Touchpad ก็จะเป็นแบบ Multi Touch เป็นพื้นผิวเดียวกันกับปุ่มคลิกซ้ายคลิกขวาสำหรับคนที่จะใช้ตรงนี้ก็ต้องระวังนิดหน่อยนะครับบางทีคลิกซ้ายไปโดนคลิกขวา ก็ต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับ หลังจากที่เราได้รู้จักรูปลักษณ์ภายนอกกันไปแล้วเดี๋ยวเรามาดูข้างในกันบ้างว่าเจ้าเครื่องนี้จะมีอะไรน่าสนใจกันบ้างนะครับเดี๋ยวผมเปิด CPU Z กันเลย CPU Z เรามาดู CPU ของเจ้าเครื่องนี้ CPU ครับจะมาในตระกูล Sandy Bridge เป็น Intel Core i7 ในโมเดล 2637M สัญญาณนาฬิกาอยู่ที่ 1.7 GHz ในส่วนของแรมเป็นแรม DDR3 นะครับให้มา 4 GB สำหรับกราฟิกก็จะเป็น Intel HD 3000 สำหรับ Storage ของเจ้าเครื่องนี้นะครับจะเป็น SSD ขนาด 256 GB ก็ถือว่าแรงและเร็วเลยทีเดียว ก็ได้รู้จักกับสเปคของเจ้าเครื่องนี้ไปแล้วเดี๋ยวเรามาทดสอบประสิทธิภาพกันคร่าวๆนะครับจาก SuperPi เดี๋ยวเราจะหาค่ากันที่ จุดที่ 1 ล้านนะครับลองไปรันกันดูไปแล้ว เอาละครับหลังจากที่เรารันค่า SuperPi จุดที่ 1 ล้านไปแล้วตอนนี้เราก็ได้ค่า SuperPi ก็ใช้เวลาไปที่ 14.523 วินาทีก็ถือว่าโอเคเลยทีเดียวนะครับมาดูในส่วนของ widget กันบ้างที่ทาง DELL ให้มากันเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวก็จะมี widget ที่น่าสนใจก็จะเป็น DELL Stage ครับ DELL Stage ก็จะเป็นเหมือน shortcut ก็จะมีเยอะแยะเลย Music Photo Video ต่างๆก็จะมี stage หนึ่งที่น่าสนใจก็จะเป็น Stage Remote สำหรับเพื่อนๆที่สนใจใน Stage Remote นี่ก็ต้องมีอุปกรณ์เสริมนะครับที่เข้ามาใช้กับในตัวของ widget ตัวนี้นะครับก็ถือว่าเป็น widget หนึ่งที่น่าสนใจจากทาง DELL เลยทีเดียว ก็ได้เห็นกันไปแล้วนะครับสำหรับเจ้า DELL XPS 13 เครื่องนี้ถือว่าเป็น Ultrabook ที่น่าสนใจอีกเครื่องหนึ่งเลยทีเดียว โดยส่วนตัวถือว่าผมชอบมากเลยนะครับจากการดีไซน์วัสดุต่างๆรวมไปถึงประสิทธิภาพเรียกได้ว่าน่าสนใจเลยทีเดียวยังไงก็ต้องขอขอบคุณทาง DELL Thailand ที่ส่งเครื่องนี้มาให้ผมได้พรีวิวให้แฟนๆชาว Overclock Zone ได้ดูกันส่วนรีวิวแบบเต็มรูปแบบเดี๋ยวเราไปชมกันที่หน้า Index ของเว็บ Overclock Zone ได้เลยนะครับ วันนี้ผมและทีมงาน OverclockZoneTV ก็ต้องขอลากันแต่เพียงเท่านี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับ